ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไกลมากว่า30 กว่ากิโลจากปากเกร็ด
มีคนโป๊ะ มีคนบอกว่า <laughs> มีคนบอกว่า เออ14ว่างไหมอ่ะเดี๋ยวจะมีถ่าย EP special อุ้ยอุ้ยอุตส่าห์เตรียมไว้หมดแล้ว นี่คือเซอร์ไพรส์เหรอไม่ต้อง
บอกหมดเลย
บอกมาเลย
君の虜になってしまえばきっと。
ดีใจ รู้ไหมเนี่ย มาไกลถึงกรุงเทพกีทาเนี่ย รู้ไหมเนี่ย เอาแกมาปล่อยนะ รู้ไหมวันนี้วันอะไร วาเลนไทน์ไง กูต้องเดทกับมึงเนี่ย ฮะ พร้อมไหม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอะวะ <laughs> ไป
มีใจ ไม่เห็นสนใจมีใจเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่อันนี้คือใครอ่ะ อันหาแล้วจริงๆจริงๆอ่ะ
Happy Valentine's Day นะครับนี่เป็นดอกไม้ที่ คือถ้าผมไม่นับถือถ้าผมไม่รักเนี่ยผมไม่ให้นะ
มึงไม่ต้องมากันได้จริงๆอ่ะ
เหี่ยวแล้วดูดิ เหี่ยวอ่ะ
เอาทูบไปด้วยพี่มีทูบป่ะ
เมื่อกี้ก็ถือ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreamy
ไม่คือร้านมันไกลมากว่า30 กว่ากิโลจากปากเกร็ดแล้วคือตอนแรกจะสั่งแก๊ปกับโบ๊ะ ชั่วโมงครึ่งก็เลยว่าเดี๋ยวไปเองแน่เลย
รถติดใช่ไหม
รถติดก็เลยแบบเอาไงดีวะ
นี่อยากเจอท็อปขนาดนี้เลยเหรอ
ขี่มอไซค์เลยอยากเจอมีใจครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมแต่งตัว เบาๆนะฮะ เพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์ใครบางคนนะครับอยากรู้ใช่ไหมครับ ไปดูกัน เราไปเซอร์ไพรส์กันครับ
จะบอกว่า อันนี้จริงๆไม่รู้เลยว่า จะมาตอนแรกตั้งใจว่าพามีใจมากินข้าวแล้วทีนี้ก็แบบมีคนโป๊ะ มีคนบอกว่า <laughs> มีคนบอกว่า เออ14ว่างไหมอ่ะเดี๋ยวจะมีถ่าย EP special อุ้ยอุ้ยอุตส่าห์เตรียมไว้หมดแล้ว นี่คือเซอร์ไพรส์เหรอไม่ต้อง
บอกหมดเลย
บอกมาเลยอ๋อเขาว่างอยู่แล้วแต่จริงๆอ่ะถ้าเซอร์ไพรส์ไม่ต้องถามว่า ว่างไหมวันที่14
ไม่มีคนมาทักเลยเราลง story ว่ามีบทใช่ไหมนี่คงมาดู story นี่ไม่เคยดู story ท็อปเลยเพราะว่ากลัวท็อปแบบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมดู story วะก็เลยไม่ดู story ท็อปเลยแล้วก็ลงว่ามีบทนู่นนี่นั่นแต่หารู้ไหมมันเก่ามาก น้องบอกพี่มาวันนี้พี่มาด้วยเหรอวันนี้หนูไม่เห็นมันน้องฝึกงาน ที่กองละคร
แล้วจริงๆอุ้ยไม่มีนัดกับผู้หญิงกับสาวเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีไม่เคยมา
โสดครับ
โสดจริงเหรอคะ
โสดจริงครับ
อันนี้เค้นเพื่ออะไรอ่ะ
อันนี้วองแววตาเลยเนี่ย เจอกันนะ บ๊ายบาย วันนี้ Happy Valentine's Day นะครับ